ค่ะวันนี้นะคะก็พาเพื่อนๆนะคะ มาชมบรรยากาศข้างนอกนะคะ วันนี้เป็นวันทำงานของเรานะคะ เข้ากะเช้านะคะ7:30เลิก บ่าย 3:30นะคะ วันนี้ก็พาคุณตาคุณยายนะคะ มาเดินเล่นข้างนอกนะคะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ นี่เลยตอนแรกมิวก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะได้มาเดินข้างนอกเนาะพยาบาลนะคะก็บอกว่านี่พาเธอไปเดินข้างนอกนะกับคุณตาอะไรเงี้ยนะคะ มิวก็โอเคโอเคได้ได้มิวก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไร <laughs> ที่มันหนาอะไรมากนะพอเดินไปโอ้โหโคตรร้อนเลย เพื่อนๆจำน้ำตรงนี้ได้ไหมคะ ตอนที่มิวมาฟินแลนด์ตอนช่วงแรกๆที่มาตักปลาไข่นะคะ นี่เลยจ้ะตอนนี้ก็คือสภาพเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ไม่สามารถตักปลาได้แล้วนะคะ คือเขาตกแต่งใส่หินใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เห็นไหมบรรยากาศก็ประมาณนี้เลยค่ะ ก็พาคุณตาเดินชมบรรยากาศเรื่อยๆเนาะมิวก็ เดินไปเดินมาโอ้โหร้อนมากๆเลยอันนี้ก็มาขอถ่ายรูปเอง <laughs> เดินไปเดินมาเหงื่อแตกนะคะ เพราะว่าเดินเข็นด้วย เดินด้วยวิ่งด้วยด้วยนะคะ ลงเขาเนินอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอ้โหเหมือนมันแกล้งเราเลยมิวบอกว่าเธอฉันปวดขาแล้วเนี่ย เดินรู้ไหมว่าเดินนานแค่ไหนประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็เข็นขึ้นเขาลงเนินลงอะไรเงี้ยแล้ว กว่าจะเดินเสร็จ มิวเพื่อนเห็นผู้หญิงคนนั้นไหมคะ ที่มาเดินด้วยกับเพื่อนร่วมงานนะคะนั้นเขาเพิ่งมาอยู่ฟินแลนด์ได้ประมาณ2เดือนนะคะเขายังพูดภาษาฟินไม่เก่งเลยนะคะเขาบอกว่าเขาเพิ่งมาอยู่ได้2เดือนนะคะ แล้วก็ทำงานอยู่ด้านบนของที่หมิวทำงานนะตอนแรกนะคะ ที่ทำงานหมิวนะคะมี2ชั้นใช่ไหมแต่ข้างบนเขายุบนะคะ ยุบแล้วก็ย้ายคนแก่คุณตาคุณยายเนี่ยลงมาด้านล่างนะคะ เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวจะมา เล่าให้ฟังว่าจะมาเล่าก็ไม่ได้เล่าสักทีนะคะ เหมือนเขายุบข้างบนเนาะแล้วก็มีของอาร์เตนโดนั่นแหละเขามาเช่านะคะ แล้วก็มีคนที่อะไรนะ เหมือนคุณตาคุณยายที่เป็นเหมือนก้าวร้าวนะคะ ชอบทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ยนะคะเขาให้มาอยู่ด้านบนนะคะ ก็เลิกงานแล้วนะคะ ก็มานี่เลยจ้ามาช้อปปิ้งนะคะ สามีก็มาเดินตะเลงตะเลง <laughs> มีกะเพิ่งมาจากจิมนะคะแล้วก็มาได้ปลาแซลมอนด้วยนะคะ มันลดราคานะคะ นี่เลยนะคะ ตอนแรกว่าจะเอาเห็ดไปให้เพื่อนมิกะเนาะที่ชอบให้ปลานะคะ ตอนนี้เขาไม่สบายนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่สบายหนักเลยนะคะ เพิ่งเกษียณเมื่อปีที่แล้วเองเกษียณมาปุ๊บก็ไม่สบาย เขาเป็นคนที่ดื่มเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ สูบบุหรี่ด้วยนะคะ สูบบุหรี่แล้วก็ดื่ม มากๆเลยนะคะ ตอนนี้เขาไม่สบายเขาเป็นโรคเดี๋ยวมิวจะขึ้นให้ดูเนาะจำไม่ได้ โรคถุง เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วนะคะ มิกะนะคะ สามีเนาะได้ไปหาเขานะคะ เขาก็บอกว่าเออเนี่ยหายใจไม่ค่อยออกเลยเหมือนแบบหายใจติดๆขัดๆอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ไอนะคะ ไอแบบเยอะมากๆเลยนะคะ อาการเนาะก็ไปหาหมอไปหาพยาบาลไปโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็จองอะไรเงี้ยอยากคุยกับหมอรู้ไหมนะคะเขาเนี่ยไปซื้อยาร้านขายยาแก้ไอมากินเสียอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าฉันรู้ว่าฉันเป็นอะไรซื้อมากินแล้วมันไม่หาย คือเขารู้ตัวเองนะคะ ว่าที่จริงอ่ะเขาเป็นอะไรเงี้ยนะคะ จนเขา จนเขาไม่สบายหนักมาก จนได้โทรหารถโรงพยาบาลนะคะ รถฉุกเฉินมารับนะคะ เพื่อที่จะไปโรงพยาบาลใหญ่อะไรเงี้ยก็เลยตรวจไปก็เลยรู้อาการรู้สาเหตุนะคะว่ามาจากอะไรเงี้ยนะคะมิวก็เลยเข้าไปอ่านในเน็ต สามีก็บอกด้วยนะคะ ว่าเนี่ยเป็นพูดเป็นภาษาฟินเนาะเราก็เลยไปแปลเป็นภาษาไทยนะคะมันก็เนี่ย อาการมันเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยนะคะ ตอนนี้ก็เขาบอกว่าถ้าว่างๆมาเยี่ยมเขาด้วยนะมาเล่นกับเขาคือเขาชอบตอนที่มิวไปเล่นบ้านเขาเขาดีมากเลยนะให้นู่นให้นี่ให้ปลาอะไรเงี้ยให้ปลาแซลมอน ให้ ขนมให้อะไรเงี้ยคือเป็นคนใจดีเลี้ยงข้าวอะไรเงี้ยด้วยนะคะตอนที่มิวมาฟินแลนด์นะก็คือเป็นเพื่อนที่ดีคนนึงเลยนะคะของเราเนาะ คิดแล้วก็ใจหายนะคะเพื่อนๆค่ะก็เดี๋ยววันไหนว่างๆก็จะไปเล่นกับเขานะคะรอวันหยุดก่อนนะคะเขา บอกกับสามีนะว่าถ้าวันหยุดก็มาเล่นแวะมาเล่นอะไรเงี้ยนะคะเดี๋ยวมิวไม่ได้เจอนานเลยนะคะจำไม่ได้เลยนะคะว่าครั้งสุดท้ายตอนไหน <laughs> จำไม่ได้เลยว่าครั้งสุดท้ายไปหาเขาตอนไหนนะคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นอาหารของสามีนะคะทำให้นะคะง่ายๆนะคะเพื่อนๆค่ะนี่เลยจ้าอาหารเสร็จแล้วนะคะก็เอาไปเสิร์ฟคุณสวามีนะคะนี่เลยจ้า
นะคะก็จะมาเปิดพัสดุนะคะเพื่อนๆค่ะนี่เลย สั่งมาจาก SHEIN นะคะ SHEIN นะคะสั่งเสื้อผ้ามาเนาะหมดไป100 ยูโร เห็น เยอะมาก ชุดสีชมพู ว้ายเปิดพัสดุ กางเกงยีน โห อันนี้จะถึงวันคริสต์มาสแล้วนะคะมิวก็เลยสั่งคริสต์มาสมานี่นะคะ หน้าจอ iPhone นะคะ กระจกมันอะเขาเรียกว่าอะไรนะฟิล์มนะคะฟิล์ม สั่งมานะคะ ได้เร็วมากนะคะประมาณไม่ถึง10 วันนะคะได้ เป็นเสื้อสีชมพู ว้าวนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ โปรงแบบนี้นะคะ ชุดสีชมพูเนาะ กระโปรงยาวแบบนี้ <laughs> เสื้อโค้ทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงยีน ไม่รู้ว่าใส่ได้ไหม น่าจะติดตูดหรือเปล่า <laughs> สั่งมาไซส์ใหญ่เลย เพราะว่าตูดเราใหญ่ก้นเราใหญ่แต่เอวเราเล็กก้นใหญ่ นี่เป็นกางเกงยีนแบบนี้นะคะ สวยดีนะสินค้าไม่แพงด้วยนะคะเพื่อนๆที่เป็นแบบนี้นะคะ นี่ แจ็คเก็ต อันนี้ผ้าปูโต๊ะนี่ คริสต์มาส Joulu.
เปิดพัสดุเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะมิวก็มาทำอาหารนะคะ ไว้ให้สามีกินในวันพรุ่งนี้นะคะ นี่เลยจ้าจะมาทำลาบหมูสับนะคะ ก็ใส่เห็ดลงไปด้วยนะคะ ตอนแรกว่าจะทำกะเพรานะคะ คิดไปคิดมาเออ มีผงลาบใส่ลาบลงไปดีกว่าง่ายดีนะคะ ก็เอามาผัดด้วยกันให้มันแห้งนะ ให้มันสุกด้วยกันนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้เลยจ้า มิวก็ใส่ผงลาบโลโบไปนะคะ แค่นี้นะคะ ก็เสร็จแล้ว มิวนะคะ ก็มาทำนี่เลยจ้าสปาเกตตี้นะคะ ที่เหลือจากวันก่อนนะก็เอามาดัดแปลงนะคะ เอามาผัดกับเนื้อหมูนะคะ หมูสับเนาะก็แบ่งกันนะคะ นี่ก็ทำกินได้3เวลาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ